ติดตามรับชมการแสดงกันต่อไปครับพี่น้องยังมีตอนสนุกสนุกให้พี่น้องได้ชมกันอีกหลายวรรคหลายตอน
ในราตรีนั้นเอง ห้องพักของเจ้าทารา
พระเจ้าให้จับฉลาก ถ้าเกิดว่าใครได้คำว่าผัวเนี่ยต้องโดนประหารชีวิต เราไม่ได้ทำ แต่ก็ต้องมาเสี่ยงจับฉลากแบบนี้ แล้วถ้าเกิดว่าโชคดีจับได้คำว่าผัวขึ้นมาเนี่ย ซวยแน่ๆเลยเรา ห้ามเปิดดูซะด้วย จะไม่ดูก็ไม่ได้ ไม่งั้นนอนไม่หลับแน่ๆเลย
ทาราสงสัยว่าในฉลากจะมีคำว่าผัวอยู่หรือเปล่าเลยถือวิสาสะเปิดฉลากออกดูแต่ด้วยความระแวงเขามองไปทางซ้ายมองไปทางขวา มองไปข้างหน้าและมองไปบนฟ้า
มองทำไม
ไม่มีใคร เปิดฉลากออกดู เฮ้ย
ค่อยโล่งหน่อย
ไม่มี
ไม่มีคำว่าผัว รอดตายแล้วเรา สบายอย่างนี้จะ
รอดตัวไป คืนนี้นอนหลับได้แล้ว
หลับได้แล้ว
กำศึกหนักมานานทาราเหน็ดเหนื่อยเหลือเกินครับท่านผู้ชมที่เคารพเข้าหาวด้วยกันสองครั้ง แล้วเขาก็พลอยหลับไป และในคืนนั้น มีชายหนุ่ม เดินตะคุ่มตะคุ่มมา
คำว่าผัวอยู่ที่เรา ขืนเราไม่รีบเปลี่ยนฉลาก แล้วเกิดพรุ่งนี้ไปเปิดหน้าท้องพระโรงจับได้ว่าเป็นเราหัวขาดแล้วเมียจะทำยังไง ก็จำเป็นต้องมาเปลี่ยนกับเพื่อนก่อน แล้วทารามันอยู่ใกล้ห้องเราที่สุด ขอโทษนะเพื่อน เราจำเป็นต้องทำจริงๆเอ้ย
สักกลินค่อยๆย่องเข้าไปในห้องของทารา
ใครอยู่เว้ย
ค่อยๆย่องไป ย่องไป ทารา
เฮ้ย
ตื่นขึ้นมาทันที
เฮ้ย
เพราะว่าเหน็บกินขาซ้าย โอ้โหขาขวาขาซ้ายเลย
นี่
โอ้โหใครก็ได้ อย่ามาโดนนะเดี๋ยวช็อตเดี๋ยวช็อตโอ้โหอย่านะอย่ามาโดน
นี่ละเมอขนาดนี้มั้ย
เลือดเริ่มเดินแล้ว แต่ด้วยความง่วงครับหาวด้วยกันสามครั้ง
หาวเยอะไปเปล่า หาวเหมือนไส้จะหลุดอะ
เขาก็หลับต่อ
นี่ เอ้ย อันเนี้ยผัวใส่เข้าไป อันนี้ ไม่มี โชคดี ทูลลาองค์ราชบุตรเขย
เจริญสุข
เอ้ย ตื่นกันพอดี
สองยามเหล่าสองยามเหล่า ทารา
ชื่อ
ได้ยินเสียงระฆังก็เลยตื่นขึ้นมา งัวเงียงัวเงีย
กี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ย จะเช้าแล้ว
ดูนาฬิกาข้อมือซะด้วย
ได้เวลาแล้ว เดี๋ยวไปเรียก ยอดรักก่อนดีกว่า จะได้ไปเข้าเฝ้าเจ้าพร้อมกัน เวลาได้แล้วไปแล้วเรา
ทารา อยากจะไปหาเจ้ายอดรักเดินลงกระไดกระไดหัก
เฮ้ย เฮ้ย อะไรหักได้ไงเนี่ย
โบราณว่าไม่ดีครับกระไดหักก่อนจะออกจากบ้านแต่เขาก็ไม่คิดอะไรเขาเดินไปอีกขั้นหนึ่ง กระไดหัก
มีด้วยเหรอตรงเนี้ย พลาดไปเรื่อย เอ๊ะโบราณเขาทักไว้ ออกจากบ้านแต่บันไดหักเนี่ย เหมือนเป็นลางบอกเหตุจะเกิดเรื่องไม่ดีแล้วมันจะเกิดเรื่องอะไรเลยเนี่ย ไปเข้าเฝ้าเจ้า ดูฉลากอ๋อฉลาก นี่
ทารา
อ๋อยังอยู่ นึกว่าหายซะแล้ว
หยิบฉลากออกมาเปิดดู
เช็คดูอีกรอบนึง ว่ามีคำ
เฮ้ย
เฮ้ย หัวมันงอกมาได้ไงเนี่ย มีใครเห็นไหมเนี่ย เฮ้ย ก่อนนอนยังไม่มีเลย ตาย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 แน่ๆอยู่ที่เราตายแน่ๆเลย เอาไงดีวะเนี่ย ไปหายอดรักก่อนดีกว่าเรา ไม่ได้ไม่ได้ตายไม่ได้
ทารากำลังวิ่งอยู่งูเลื้อยมาฉก
อุ้ยโอ้ยสวยอะไรขนาดนั้น ไปแล้วครับอยู่ไม่ได้ครับผัวงอก หวังจะไปหาเจ้ายอดรักย้อนกลับที่เจ้ายอดรักครับเพื่อนสนิทของทารา เข้าห้องพักของตัวเองครับเปิดประตูไปแล้วก็ปิดเรียบร้อยครับเข้าไปที่นอน ด้วยความกังวลใจกลัวว่าฉลากจะคำว่าผัวเขากำลังพึงลำพันกับตัวเองครับแล้วเขาก็แอบเปิดฉลากดูก่อนเพื่อความปลอดภัยและแล้วเขาก็เปิดไม่มี ปัดที่หลับที่นอนครับหวังจะพักผ่อนเช้าต้องเข้าเฝ้าแต่เช้า ปัดแล้วปัดแล้วแล้วก็ปัดแล้วเขาก็นอนข้างเตียงเพี้ยว
แต่ด้วยความที่อากาศหนาวเย็น เขาเลยลุกขึ้นมาครับ และจาม ฮัดเชยฮัดเชยฮัดเชยอยากรู้จังเลยใครเอ่ยถึงชา
พี่โอ้โหไปแล้วครับไปแล้ว ตื่นมาจามแล้วก็เต้นแล้วก็หลับต่อ มาแล้วครับเจ้าทารา โอ้โหจะมาเปะฉลากกับเจ้ายอดรักมาถึงหน้าห้อง มองดูครับเพื่อความปลอดภัย
ใครเห็นหรือเปล่า ถึงแล้ว เดือนยอดรัก ขอโทษนะเพื่อน ไม่รู้จะให้ใครช่วยจริงๆขอโทษขอโทษนะ มีใครเห็นไหม
เฮ้ยชุบ
ครับ
ไม่เปิดประตูอ่ะ
โอ้ หรือเปิดประตู
อืม
และแล้วเขาก็ถอยหลังรีเพย์กลับมาใหม่ตุ๊ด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 ว้าว ต้องเปิดประตูก่อนครับ
อืม
ติ๊ง กดลิฟต์รอลิฟต์ครับ
อ่ะ
เอ้ยทุบขึ้นลิฟต์กด
ชั้นห้าสิบหก
ติ๊ง
อืม ทำไมอยู่สูงจังวะเนี่ย
โอ้โห ติ๊งดองถึงแล้วครับเปิดมาหันประตู เข้ายังไงประตูปิดเปิด
อืม
เลื่อนปึ๊ด เปิดทีนึง โอ้โหหลายชั้นครับ มองหาฉลาก พอไม่เจอก็ปลุกเพื่อนทันที
เฮ้ย แลกกัน
นี่
กลับไปนะ
นี่ครับง่ายได้แท็กมือด้วยนี่ ไปแล้วครับอยู่ไม่ได้โอ้โหพาไปแล้วครับ
ไปแล้ว
รีบไปทันที และแล้วเขาก็สะดุ้งตื่นว้าว อะไรวะ รู้สึกไม่ค่อยดีแปลกๆอะไรวะฉลากแล้วเขาก็เปิดฉลากดูเฮ้ยเจ้าบ้านผัวงอกเอาไงดีอยู่ไม่ได้ที่ยอดรักเราพึงเราพังกังวลกระวายตัวเองเปิดประตูปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปุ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 ๊บโอ้โหเปิดป้วนไปแล้วครับอยู่ไม่ได้ครับฉลากงอกคำว่าผัว เอาแล้วครับทีนี้ ย้อนกลับมาถึงมหาดเล็กคู่ประไทยขององค์ฟ้าน้อยนเรศ เจ้าเสรี กดลิฟต์ครับอยู่คอนโดครับแม่ รอลิฟต์ติ้งดอง ถึงแล้วเขาก็เปิดประตูเข้าไป ปุ๊บปุ๊บ รอครับรอ ติ้งดองติ้งดองมีผู้หญิงหนึ่งคนเดินเข้ามาครับเชิญครับกดให้หน่อยค่ะพี่อ๋อกดให้หน่อยครับ สุภาพบุรุษครับ ผู้หญิงผู้ชายอยู่กันสองต่อสองด้วยความเจ้าชู้เขาเขาเลยเหลือบซ้ายว้าว เลเล ด้วยความเจ้าชู้เขาจะเลทีนึงว้าว ด้วยความเจ้าชู้เขาทำไมครับ
แลบลิ้น
ว้าว เขาเรียกว่า
ตุ้งนิง
ถึง ชั้นที่ผู้หญิงต้องลงบายบายผู้หญิงหันกลับมาบอกว่า
ขอบคุณค่ะ
ว้าว เกือบพลาดไปแล้ว และแล้วก็ถึงชั้นที่เจ้าเสรีต้องการขึ้นมา
ติ้งนองติ้งนอง
ชุบมาแล้วครับยี่สิบครับอยู่ชั้นที่ยี่สิบ มาถึงหน้าห้องเปิดประตู นี่ครับ อยู่คอนโด แต่ไม่ลืม ภูมิลำเนาเก่าอยู่บ้านนอกมาก่อนกางมุ้งนอนในคอนโด
โอ้โหกำลังจะนอนครับ ปัดที่หลับปัดที่นอนแต่นึกขึ้นได้เอ๊ะก่อนจะนอนยังนอนไม่ได้มีสิ่งสำคัญต้องทำก่อนนอนเดินไปที่ตู้เย็นแล้วครับ เปิดตู้เย็นออกมาหยิบน้ำออกมาหนึ่งขวดและเทใส่แก้ว
โอ้โห
เอาเลือกก่อนเอารสอะไรดีนะรสพีชหรือฟรุตดีอ่าเอารสพีชดีกว่าปุ๊บ ฉีกครับซองออเนสออกมาแล้วเทใส่แก้ว คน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 แล้วกินก่อนนอน นี่ฮะ คอลลาเจนออเนส เมื่อกินเสร็จแล้วครับเขาจึงเข้าที่นอน
แต่เขาหารู้ไหม ว่าไอยาที่เขากินไป มันคือไวอาก้า
ว้าว
หลังจากนั้นเขาเลยนอนกระดุยครับกระดุยกระดุย
โอ้โห ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ
กระดุยกระดุยกระดุยเออจังไรแน่
มาแล้วครับเจ้ายอดรัก มองหาเพื่อน จะเข้าไปในห้องครับ เอาไงดี นี่ครับใช้ใหญ่ทำได้แมนดึงไปลอยตัวเฮ้ยว้าวโอ้โหไม่ต้องขึ้นลิฟต์เลยครับเป็นไงเก่งเหลือเกินพวกคุณ
ในระหว่างที่เขาจะเปลี่ยนฉลากยาออกฤทธิ์ เขาเลย กระเด้ง
เฮ้ย
กระเด้ง
เฮ้ย
กระเด้ง
เฮ้ยตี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 โอ้โห
ฤทธิ์เยอะแล้วนะมึงเนี่ย
นะ ไปนะ
และแล้วเขาก็สะดุ้งตื่นครับเฮ้ย เอาแล้ว อะไรวะแปลกๆหรือว่าฉลาก ไม่แน่ใจเปิดฉลากดูเฮ้ยจุ๊บผัวงอกอยู่ไม่ได้ครับต้องรีบไปแล้วทีนี้ไปแล้วครับเจ้าเสรี ย้อนกลับมาถึงคนสุดท้ายท้ายสุด เจ้าสายัน นี่ แหมลำขึ้นที่นอนนี่
ไอ้ทิศลิเกไม่ใช่กระตั้วแทงเสือ
มาแล้วครับเข้าห้องพักของตัวเองเปิดประตูเข้าไป ปิด ด้วยความที่ไม่แน่ใจครับตื่นมาครับลำพึงลำพันถึงฉลากเฮ้ยฉลากถ้าเป็น คำว่าผัวอยู่ที่เราทำไงดีเป็นผัวเขาตายแน่เลยเขาเปิดฉลากดูก่อนจะนอนและแล้วรอด ไม่ไว้ใจเพื่อนครับกลัวเพื่อนจะมาเปลี่ยนฉลากด้วยความเฉลียวฉลาดของเขาเขาจึง นอนหลับตากระต่ายวับ นี่ใครมาก็ต้องรู้ว่าไม่หลับ มาแล้วครับเจ้าเสรี มองหาทางเข้า เจอประตูเขาเปิดแล้วเห็นว่า ยังไม่หลับนี่หว่า เปิดอีกทีนึงครับเข้าไป
มึงหลับยังเนี่ย
หลับแล้ว
อืมกูไม่เชื่อมึงยังลืมตาอยู่เลย
หลับแล้ว
กูไม่เชื่อ
ไม่เชื่อมึงลองปลุกดิ
ไอ้เบลไอ้เบล
น่ะกูยังไม่ตื่นเลย
หลับจริงนะ
หลับเออ
เออเหอจับยัดเข้าไปแล้วไปแล้วครับแล้วเขาก็สะดุ้งตื่นเฮ้ย อะไรมาอุดจมูกวะ
ฝันไม่ดีเลย
ฝันว่าอะไร
ฝันว่าในนอนโลงเย็น
โอ้โห และแล้วเขาก็เปิดฉลากดูเฮ้ย ผัวงอกตายแล้ว
ไอ้ดีวะ
อยู่ไม่ได้ครับรีบไปทันที
ย้อนกล่าวมาอีกฝั่งหนึ่งครับศักดิน
เปลี่ยนฉลากเรียบร้อย
ตอนนี้ สบายใจแล้ว
<laughs> โล่งโล่ง นอนสิเช้าต้องไปเข้าเฝ้า สบายใจขอโทษนะเพื่อนนะอย่าหาว่าเราเห็นแก่ตัวเลยเราจำเป็นต้องทำแบบนี้ เอาฉลากไว้ตรงนี้ นอนหลับให้สบายเดี๋ยวต้องรีบตื่นไปเข้าเฝ้าแต่เช้า
มาแล้วครับสายัน มาหาเพื่อนรักสักกริน ดูซิว่าเขาจะเปลี่ยนฉลากได้หรือไม่ ติดตามชมต่อไปครับในท้องเรื่อง
ไม่มีเวลาไปหาเมียน้อยน้องเมียวคงคอยงองอยใจลอยคอยหา เมียวต้องเข้าใจบิ๊กไม่ค่อยมีเวลา อยากจะไปหาแต่ว่าเมียท้องอีกแล้ว
ทันใดนั้นเองสักกรินสะดุ้งตื่นขึ้นมาครับ
เฮ้ย
โอ้โหเหมือนมีลางบอกเหตุ
ได้ยินเว่วเวว เจ้าที่ร้องเพลงอยู่ มาบอกเราว่าระวังแน่สักกลินรีบตื่น ระวังไอ้เหี้ยจะขึ้นบ้าน ตายแล้ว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 
แบบ
อุ้ยลืมปิดหน้าต่างแม
โอ้โหต้องปิดห่น้าต่างก่อนครับ เฮ้ย
เรียบร้อย
โอ้โห
มันเข้าไปไหนไม่ได้อยู่แล้ว ไม่ค่อยไว้ใจแน่ถ้าใครมาเปลี่ยนฉลากกับเราเนี่ย ตายแน่เอางี้ ถ้ามีใครมาเปลี่ยนเราต้องรู้สึกตัว เปลี่ยนที่เก็บ นี่
โอ้โหนี่ฮะ เปลี่ยนที่เก็บฉลากครับ ด้วยความไม่ไว้ใจ
แล้วกูจะเอายังไงเลยทีนี้ และอีตรงเนี้ยเขาโดนไม่ได้เลยอะ
โดนแล้วเป็นไง
โดนเป็นลูกเป็นลูก ลุกขึ้นมาไล่จับฉันแน่เลย
อ๋อ ดูสิครับว่าเขาจะเปลี่ยนได้หรือไม่ เห็นไหมครับฉลาก
ไม่เห็นเลย
มันจะม้วนเป็นกลมๆอยู่
อันนี้มันขดยังไงก็ไม่รู้อะ รูปร่างยังไงนะ
ม้วนเป็นกลมๆ
อันนี้มันเรียบไปหมดเลยอะ
ลองหาดูดีๆก่อน โอ้โห
เหม็นน่ะ
เห็นนะ
เห็นน่ะ
เห็น ล้วงเข้ามาแล้วครับวับโอ้ย
อุ้ย ตกใจอะมือ
อืม อันไหนผัวนะ
อันซ้าย
เออเอาเอาไป ไปแล้วนะ ช่วงนี้ไม่รู้เป็นไรปวดหัวเหลือเกิน เฮ้ย
เฮ้ย ฟ้าสางแล้ววิ เฮ้ยบอกแล้วมีใครเอาไปได้หรอกเราเนี่ย
อ้าวเฮ้ย
รู้สึกตัวไวนี่ไม่มีคำว่าผัวเข้าเฝ้าเรียบร้อย อ้าวเฮ้
แล้ว